วันนี้นะครับขออ่านแถลงการณ์นะครับองค์กรปกป้องพระพุทธศาสนาเพื่อสันติภาพนะครับและภาคีเครือข่ายภาคประชาชนจากทั่วประเทศนะครับนำโดยนายประพันธ์กิติฤดีกุลนะครับขอใช้สิทธิ์คัดค้านและยกเลิกพระราชบัญญัติว่าด้วยการใช้กฎหมายอิสลามในเขตจังหวัดปัตตานีนราธิวาสยะลาและสตูลพ.ศ. 2489 และร่างพระราชบัญญัติการใช้กฎหมายว่าด้วยครอบครัวและมรดกพ.ศ. โดยนายกมลศักดิ์ลีวาเมาะพรรคประชาชาติและคณะด้วยเหตุผลดังต่อไปนี้ข้อ 1 พรบกฎหมายอิสลามว่าด้วยครอบครัวและมรดกขัดหรือแย้งละเมิดและฝ่าฝืนรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยปีพ.ศ. 2560 อันเป็นกฎหมายสูงสุดของประเทศไทยหลายมาตรา ข้อ 2 พระราชบัญญัติว่าด้วยการใช้กฎหมายอิสลามในเขตจังหวัดปัตตานีนราธิวาสยะลาและสตูลพ.ศ. 2489 ประกาศใช้ใน 4 จังหวัดชายแดนภาคใต้ มาตั้งแต่ปีพ.ศ. 2488 ในช่วงที่บ้านเมืองไม่ปกติ โดยคณะราษฎรนำโดยนายปรีดีพนมยงค์ต่างตอบแทนผลประโยชน์กับกบฏมุสลิมที่แอบขนปืนจำนวนมากเข้ามาเมืองไทยเพื่อจับเชื้อพระวงศ์ในหลวงรัชกาลที่ 7 บังคับให้พระองค์ยอมสละพระราชอำนาจให้คณะราษฎรพ.ศ. 2475 3. คัมภีร์อัลกุรอานมีหลายคำบัญญัติเป็นภัยต่อความสงบเรียบร้อยและความมั่นคงในชีวิตและทรัพย์สินของคนที่ไม่ศรัทธาอิสลามตลอดจน องค์กรพระพุทธศาสนาในประเทศไทย และสถาบันพระมหากษัตริย์โดยรวม ทำให้เป็นที่แน่ใจว่าถ้าประเทศไทยยังมีกฎหมายอิสลามมรดกครอบครัวใช้ทั่วประเทศคนไทยไม่ปลอดภัยต่อชีวิตและทรัพย์สินจะไม่ได้รับความเป็นธรรมจากกระบวนการจากศาลอิสลาม ข้อ 4 ขัดและฝ่าฝืนพรบวินัยการเงินการคลังของรัฐพ.ศ. 2561 และพรบวิธีการงบประมาณพ.ศ. 2561 จากการขยายเขตอำนาจศาล ตั้งศาลอิสลามไปทั่วประเทศไทย เพิ่มบุคลากรเฉพาะด้านอิสลามจำต้องใช้งบประมาณผูกพันประจำปีมหาศาล เพื่อสนับสนุนพรบดังกล่าว ข้อ 5 ประเทศไทยมีกระบวนการพิจารณาคดีความต่างๆตามระบบสากลที่ประเทศทั่วโลกยอมรับตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 5 สามารถให้ความเป็นธรรมแก่ประชาชนได้ทั่วประเทศไทย การจะให้ตั้งศาลอิสลามเฉพาะกลุ่มคนส่วนน้อยที่ไม่ยอมรับกติกาสากล ของสังคมส่วนใหญ่ ย่อมขัดต่อเจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญไทยนี่ต้องสงสัย ข้อ 6 การที่จะให้มีศาลเด็กเยาวชนอิสลามทั่วประเทศไทย จะทำให้คนไทยศาสนาอื่นจะดำรงชีวิตด้วยความหวาดกลัว จะเดือดร้อนไปทั้งประเทศไทย ด้วยหลักคิดและความเชื่อแตกต่างกันทางคำสอนทางศาสนาอย่างสุดขั้ว ด้วยบริบทอัตลักษณ์อิสลามตรงข้ามกับเอกลักษณ์ไทยวิถีไทยวิถีพุทธ ข้อ 7 ด้วยร่างพรบกฎหมายอิสลามว่าด้วยครอบครัวมรดกกำลังถูกยื่นเสนอ รัฐสภาไทยเพื่อขยายเขตอำนาจศาลอิสลามไปทั่วประเทศไทย อาจกระทบต่อสถาบันครอบครัวคนไทยพุทธ มรดกต่างๆจะตกกับทายาทที่เป็นอิสลามและรัฐอิสลามเท่านั้นครับ
ยื่นแล้ว เมื่อกี้ยื่นแล้ว อ้าวออก
ดี